เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า S หัวเถิกตรงรุ่นนะครับ คันนี้เอกสารชุดโอนครบภาษีหกสามป้ายชลบุรีนะครับ ชุดสีเดิมแท้ติดรถนะครับ นี่ โช้คหลังจะมีสนิมตรงนี้นะครับ ล้อเป็นล้อ ดี ไอ ดี นะครับ เครื่องเดิมขยับไซส์นะครับ คาบูเดิม ไม่ขึ้นปกตินะครับ ความเร็วขึ้นเกียร์ขึ้น มีเกจน้ำมันมองไม่เห็นนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ดัง รถเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ เบรกหน้าหลังใช้งานปกติ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ เอี่ยมเอี่ยม ภาษีนี่ครับ สิงหาหกสามนะครับ เพิ่งขาดนะ ต่อได้โอนได้ปกตินะครับ อ่า น็อตทองพอมีนะครับ แข้งสองฝั่งยิงทรายนะครับ อันนี้คาร์บอนสองชิ้น ครอบสเตอร์กับบังโซ่นะครับ โอเค ดูใต้เบาะ ใสๆนะครับ ถังน้ำมันใสๆเลยนะ ไม่มีการต่อพ่วงนะครับ ท่อผ่านะครับ อ่า เครื่องเดินเบาปกตินะครับ เดินเบานิ่มๆเลย คลัตช์ไม่ลื่นไม่หอนนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ